แบบแต่ประชัน battle ได้ มาพบกับเงาเสียงของชายเมืองสิงห์ครับ
เมียพี่ไม่ชู ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ก็เอาแฟงปลาย ผู้หญิงก็ยังดีจังกระไร จอบเรียนสไตล์ไวไฟสิ้นดี เมียพี่ไม่ชู โอ้ยตักอยู่มาตั้ง8-9 ปีมีลูกสองคนไม่เคยทิ้งกันป๊าบ คนรู้กันแซ่บ อยู่กันตั้ง8-9 ปี ลูกสองคนหน้ามนต์งี้ไม่ยอดยายีแม่ผู้ดีตีนแดง สิ้นทำศักดิ์ศรีจำแช่เจือนจบเรียนแบบเหมือนดาราฝรั่งผู้ฟังไม่รู้ดูตาตัวไม่ยอมรักตัวหัวใจช่างแข็ง ผัวเดียวไม่รักก็เป็นไรผัวดีจะไหนไม่เป็นแหล่งไหนทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปลี่ยนแปลงที่นอนเดินลากกี่หน ไม่อยากพี่ไม่ชู คนรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ทั่วเรือทน รักลายเมื่อปลายหน้าฝนต้องหน้าสุดตรมยอมทนหายห่วง ไม่อยากพี่ไม่ชู คนรู้กันแซบ อยู่กันตั้ง8-9 ปี ลูกสองคนหน้ามนต์อย่างงี้ ไม่ยอดยาหยี แม่ไก่ง่วงตัวงอ
ไอ้น้อง
จำได้ไหมพี่จำได้ไหม
หายไปนาน หายไปนานหายไปนาน
พี่ครับ ผมขอขึ้นเลยได้ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จริงๆไม่คุยเลยเอาคุยเลย
หายไปนานหายไปนานมาออกรายการเราอยู่แล้วใช่ไหมตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นทีมจากจังหวัดอะไร
เอาเลยเอาเลย
ลพบุรี
มาจากลพบุรี
แล้วคราวที่แล้วร้องชายเมืองสิงห์มา
เขาก็มาร้องชายเมืองสิงห์เนี่ยพี่เขาร้องชายเมืองสิงห์เหมือนอา
ร้องชายเมืองสิงห์
เป๊ะ
ชายเลยนะ
เหมือนมากเหมือนมาก
เป๊ะ
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเจียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจโน้มเหนียววานา หากมีวันใดที่นวลหายไปไกลตาโอ้ยในอุราที่มันว่าถูกโดนด้วยไฟ
อายุยังน้อยนะครับ
เฮ้ย
ครับพี่
แอนดี้มานี่ทุกคนปลงตัวหมดเลยว่ะ อึกอักรวบกอดอย่างเดียวเลย
ผมขอพี่ตั๊กสักคนได้ไหม
ฮะไม่ได้เขามีผัวแล้วฮะเขามีผัวแล้ว
ตักไหนตักไหนตักไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กิ๊กหนูไม่ถือหนูไม่ถืออยู่แล้วไม่
ตั้งไหนตั้งไหน ตั้งไหน มีสองตั้ง
โอ้ยโอ้อันนี้
อยากกอดตั้งไหน
มาห้ามแตะต้องเลยคนนี้เอาคนนี้
อย่ายุ่งกับพระพันปีพี่นะ
เอาตกลงวันนี้ไอ้น้องเขายังไง
วันนี้นะครับน้องเขาจะมาเป็นชายเมืองสิงห์คุณก็เป็นพี่เบิร์ต
ให้เขา ได้ครับแล้ว
ร้องเพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกันไอ้ยังไงอ่ะ
ก็เพลงพี่เบิร์ตนี่แหละแต่ร้องเป็นชายเมืองสิงห์ไง
เอ้า
จริง
เหรอ
เราทำได้ไหม
ได้
เหรอ
แอนดี้ทำไม่ได้เหรอแอนดี้ทำไม่ได้เดี๋ยวพี่ทำเอง
โอเค
เอาไหม่ล่ะเราไปทำตรงนู้นแล้วแอนดี้มานั่งตรงนี้ตรงนี้นั่งยาวนะ
เดี๋ยวก่อนนะหมายความว่าให้ร้องเพลงของพี่เบิร์ต
ครับ
ที่ร้องเสียงชายเมืองสิงห์
ครับ
ร้องแล้วเป็นยังไงเหมือนชายเมืองสิงห์ไหมต้องได้เกินกว่า3ไลค์ขึ้นไปต้องได้เกินกว่า3ไลค์
ชอบไหม กรรมการสามารถให้ได้ทั้งคู่นะครับ
สบายแล้วเราไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วนะเราไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วชีวิตเรายังอีกยาวไกลสบาย
แล้วผมกลับบ้านเลยแบบนี้
แล้วแต่ เอางี้เพลงอะไร
สบายสบาย
Only You ครับ
บ้าสบายสบาย
ซิงเกิลใหม่ผม Only You
ไอ้เนี่ยรู้แล้ว เอาว่า ร้องเพลงสบายๆ
ใช่ครับ
ให้ตัดสินว่านี่ร้องเหมือนชายเมืองสิงห์ไหมอันนี้ร้องเหมือนเบิร์ดไหมนะโอเคสบายๆพร้อมดนตรีมา
เอาส่งเสียงดังๆชายเมืองสิงห์หน่อยแล้ว เฮ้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  ได้ สบายสบาย ถูกใจก็ขอกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร
สบายสบาย หากเราจะคบกันไป
คบกันไป
ฉันขอเพียงความรักจริงใจไม่เคยต้องการอะไร
สบายสบาย แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน ไม่เห็นจะแปลกเมื่อรู้จะปากว่าคิดจะจากไปไหน
สบาย แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน ไม่เห็นจะแฝงมารู้จะความว่าคิดจะจากฉันไป
ก็คงเข้าใจ
ว่าเธอต้องไป
ก็คงเสียใจ
แล้วคงเสียดาย
แต่ก็ยังสบาย
หากเธอจะทิ้งกันไป
ทิ้งกันไป
เพราะฉันเป็นคนไม่ฝืนใจใครก็คงเลิกลากันไป
ก็คงเลิกลากันไป แบบสบาย
แบบสบาย
เอารักพี่เบิร์ดส่งเสียงหน่อยแล้ว แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน
จะแบกมาโลจากปากว่าคิดจะจากฉันไป
ก็คงเข้าใจ
ว่าเธอต้องไป
ว่าคงต้องไปโดนแป้งแน่นอน
แล้ว โอ้โห แต่ก็ยังสบาย
สบายสบาย
หากเธอจะทิ้งกันไป
และทิ้งกันไป
เพราะฉันเป็นคนไม่เฟินใจใคร ก็คงเลิกลากันไป แบบสบาย
เอ้ยผมจะบอกว่าถ้าผมเป็นกรรมการนะมึงโดนนะ คนมั่ว
เหมียวจ๋า ร้องดีมากมารับรางวัลนะจ๊ะ พี่เบิร์ดให้รางวัลปลอบใจชอบจ้ะ
พี่เบิร์ตไม่ให้เป็นตังเป็นอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้พกมา
อ่ะโอเค
ประจำที่ครับทั้งสองท่านขึ้นมา
ต้อง 3ไลค์ขึ้นไปนะมาดูกันนะฮะว่าคุณแอนดี้นะครับเป็นเสียงของพี่เบิร์ดเพลงสบายสบายดูซิว่าคุณแอนดี้จะอยู่หรือจะไปต้อง3ไลค์ขึ้นไปนะ
อันนี้
กิ๊บจ๋า
จะถอดเสื้อทำไม
แอนดี้รู้ตัวจ้ะ
แอนดี้
ดูจ๋า ให้ใส่เสื้อเธอจากกำเดาพี่เบิร์ดไหลตลอด
ใส่เสื้อ โอ้
ไม่สงสารสไตลิสต์ไง
แอนดี้ไม่ต้องสงสารสไตลิสต์สงสารตัวเองก่อนเถอะจ้า
เอามาดูกันว่าคุณแอนดี้จะได้คือ ผมรู้แล้ว
ขอบคุณครับ
จริงครับจริงครับนะครับได้5ไลค์
พี่เบิร์ดรักทุกคนนะ
ชอบตอนที่ถอดเสื้อ
ขอบคุณมากครับรักทุกคน
โอเค
ได้ไป5ไลค์นะครับรวมเป็นเงิน 10,000 บาทครับ
ว้าว มาดูน้องเหมียวเหมียว
น้องเหมียว
เหมียว
แล้วเราต้องถอดเสื้อกับเขาไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม
เรายังเป็นเยาวชนอยู่เราไม่ต้องถอดเสื้อ
เรามีซิกแพคอย่างเขาไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาพักโฆษณาก่อนแล้วกันช่วงนี้ คงต้องอธิบายรูปแบบรายการใหม่แล้วล่ะ
แต่ว่าการถอดเสื้อมีผลต่อการกดไลค์ให้นะจ๊ะ
เอาโอเคมาดูครับคะแนนของน้องเหมียวนะครับจะได้เข้า
แล้วเหมียวยืนตรงกลาง
Ladies and gentlemen, right about now, the party is going to be on top of this night. So ladies and gentlemen, please
คนครับ โอเค
น้องเหมียวรับไป 5 ไลค์ 10,000 บาทเหมือนกันครับ
เชิญเชิญ
คุณแอนดี้ครับ ระหว่างเรารอคะแนนของคุณเหมียว คุณพูดอะไรของคุณครับ
ครับ
เขาเป็นไอ้นี่ไงที่เป็นภาคมวยไง
ใช่
เวลานั้นก็
So ladies and gentlemen, right about now, we are about to get ready to rumble!
ไอ้นี่พี่ถามไอ้นี่ใส่ถ่านตรงไหน
เอาคลายอยู่ข้างหลังไง
เอาละ เจ้าออกเลย
รู้สึกดีใจแทนแม่ มารายการไหนไม่เคยชนะเลยอ่ะ วันนี้วันแรกจริงนะ
คุณเอนดี้นะครับและน้องเหมียวรับไปคนละ5 รายนะครับคนละ 10,000 บาท
ยินดีด้วย เฮ้ยเอาไปพักผ่อนได้แล้วที่ใช้งานเยอะแล้วพลังงานเยอะขอบคุณมาก
เดี๋ยวก่อนอัลบั้มผมไปไหน
อะไร เขาเก็บไปแล้ว
อ๋อ
ฮะ
อัลบั้มเขาทิ้งขยะไปแล้ว
ไม่มีอะไรมากครับช่วยกรุณาซูมเข้าไปเยอะครับโอเคเยี่ยมมาก
เฮ้ยไม่คิดว่ารายการมีตัดต่อวะ